รายงานผลการพัฒนาตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ข้อมูลผู้รับการประเมินพันจ่าอากาศเอกกฤชพล พรหมลี ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พันจ่าอากาศเอกกฤชพล พรหมลี ได้แสดงเจตจำนงในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน โดยมีประเด็นท้าทายดังนี้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย จากประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาในสังกัดของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ต้องแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติงานที่คาดหวังของวิทยาฐานะ คือการคิดค้น ปรับเปลี่ยน พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพของการศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนาที่ดีมากขึ้น ประเด็นท้าทายข้อที่ 1 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ให้มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายในระดับมาตรฐานขึ้นไป ประเด็นท้าทายข้อที่ 2 จำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ไม่ต่ำกว่า80%ประเด็นท้าทายข้อที่ 3 สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา สามารถยกระดับคุณภาพศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ให้ผ่านมาตรฐานศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ไม่ต่ำกว่า50%ของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้งหมด ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ทั้งนี้ไม่นับรวมศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ที่ผ่านการประเมินมาตรฐานศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมแล้ว สำหรับสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินมาตรฐานศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมครบแล้วนั้น ให้พัฒนาและประเมินเพื่อคงฐานศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ไม่ต่ำกว่า50%เพื่อเป็นการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล จากประเด็นท้าทายดังกล่าว ในฐานะผู้บริหารการศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ได้บริหารงานเพื่อตอบสนองนโยบายและภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้มุ่งมั่นให้สถานศึกษาในสังกัด พัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์การจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ โดยหวังว่าสถานศึกษาทุกแห่งในสังกัด มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ NNET มีคะแนนเฉลี่ยโดยรวมผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายในระดับมาตรฐานที่กำหนด ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และสามารถเพิ่มจำนวนร้อยละของผู้เข้าสอบการทดสอบวัดผลระดับชาติ NNET และร้อยละของผู้เข้าสอบรายภาคเรียน ให้ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 เพื่อให้การดำเนินงานการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีคุณภาพ ผู้เรียนสามารถจบตามโครงสร้างหลักสูตร และอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานต่อไป ผลการพัฒนาในประเด็นท้าทายข้อที่ 1 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ได้ให้สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง จัดสอบวัดผลทางการศึกษาระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2566 และเพื่อให้การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ในครั้งนี้ มีผลการทดสอบที่มีค่าเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายในระดับมาตรฐานขึ้นไป สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา จึงมีนโยบายให้ทุกสถานศึกษาในสังกัด จัดกิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้ให้กับนักศึกษา มีผลการทดสอบระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2566 ได้อันดับ 3 ของภาคใต้ ซึ่งผ่านเกณฑ์เป้าหมายขั้นสูง ผลการพัฒนาในประเด็นท้าทายข้อที่ 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา มีจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2566 คิดเป็นร้อยละ 88 และมีจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2566 ระบบ Digital Testing คิดเป็นร้อยละ 88 ผลการพัฒนาในประเด็นท้าทายข้อที่ 3 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา สามารถยกระดับคุณภาพศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ให้ผ่านมาตรฐานกศน.ตำบล 5D พรีเมียม ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 50 ของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้งหมดในสังกัด และในการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามหลักเกณฑ์หรือตัวชี้วัด ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พุทธศักราช 2567 ในปีพุทธศักราช 2567 มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลที่เข้ารับการพัฒนาจำนวน 17 แห่ง มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลที่ผ่านการประเมินจำนวน 15 แห่ง และอีก 2 แห่งไม่มีครูประจำตำบล ผลการประเมินคิดเป็นร้อยละ 88 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ขอจบการรายงานผลการพัฒนาตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ของพันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกการรับชม